แม่สีทองนี่มีใบมีหลอดเด้อพี่น้อง ไปรุ่นเอา
ครับใส่เบิ่มไว้
ใส่เบิ่มไว้เบิ่มพันล้าน
ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับสวัสดีครับ แนะนำตัวเนี่ยพ่ออยู่บ้านใดครับ
ผมพ่อดอนครับอยู่บ้านหนองกรุง
ครับบ้านหนองกรุง
ครับบ้านหนองกรุงตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพครับ
ครับเมื่อนี้พ่อดอนที่เปิดจากตัวครับ
เปิด3ตัวครับ
3ตัวเนาะ
ตัวนี้ตัวหนึ่งครับนี่
ตัวนี้ชื่อว่าจังไดพ่อ
ชื่อว่าสีทองครับ
แม่สีทอง
ครับควายสาวทอง
ควายสาว
ครับ ทอง
ใส่
เบิ่มไว้ครับ
ใส่เบิ่มไว้ติ
ครับผม
ได้จากรอบแล้วครับ ผ่านไป
วันที่17ได้เดือนครับ
วันที่17ได้เดือนเนาะ
ครับผม สูง135
สูง135
ครับ
ใส่เบิ่มไว้ไปรุ่นเอา
ครับ
เฮ้ยตัวนี้มีตำหนิบ่พ่อ
บ่ครับบ่มีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับผม
ห่างกะลาม
งามดี
นุ่มสีเต้า
ครับผม
นุ่มสีเต้าหรือสามเต้า
ชีครับ
สีเต้าเนาะ
ครับ
แม่นี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้80ครับเนี่ย
80,000
ครับผม
เปิดโทรศัพท์เนี่ยพ่อ
080
080
756
756
2738
2738ราคานี่ต่อรองได้ป่พ่อ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ไปถ่ายใหญ่ถ่ายหนาอยู่ดอกพี่น้อง กำไร เลี้ยงง่ายป่พ่อแม่นี่
โอ้เลี้ยงง่าย
บักเผาพี่น้อง
กินดี เพราะนั่นละนั่น
มาพ่อกับตัวที่สอง
ครับ
ตัวนี้ซื้อว่างได้พ่อ
คือบัวท้องครับ
แม่บัวทองสูงเท่าไหร่พ่อ
สูง133ครับ
สูง133ตัวนี้ยาวยาวอาดลาด
ครับ
ท้องได้จากเดือนแล้วครับ
ได้เดือนหนึงครับ ครับ
ได้เดือน
พอมัน
ครับพอคุ้มฝูงแล้ว
ครับผม
พอคุ้มฝูงสายใดบุ่เนี่ย
มันเป็นสายของ ดาวซีพีเพชรอุดอัน เพชรอีสานไหม
ครับ
นี่
พอพัน
ครับ
พอคุ้มฝูงแล้ว ครับ
ใส่แม่นั่นไว้ใส่แม่บัวท้องไว้
แม่บัวท้องนี่สิเปิดลายมันเลยพ่อ
เปิด65ครับ
แม่บัวท้องนี่เปิด65
ครับผม ราคาต่อรองกันได้สตู
ครับ แม่บัวท้อง ไว้ตัวที่ใดแล้วพ่อลูกมันน่ะ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ ไว้กำลังสิเข่าคอกพี่น้องไว้กับหวนจักหน่อย
<laughs>
ราคาเท่าไหร่ก็ว่าง
65,000ครับเปิดไว้
65,000
ครับผม
สนใจก็โทรมาต่อรองเราได้ต่อรองได้ป่ะพ่อ
ครับต่อรองกันได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์อีกจักรอบเนี่ยพ่อ
080
080
756
756
2738
2738
ครับ จับเพื่อผูกไว้